โอเคนะฮะ ก็กลับมากันต่อเลยนะครับ ขอผมก็ขอขอกลับมาช่วง เก้าสิบ กว่าๆนี้นะฮะ เพราะว่าจะได้เผื่อมันอัพเสร็จมันจะมีข้อความอะไรขึ้นมาเผื่อบางคนไม่รู้ไงฮะ โอเค เมื่อโหลดเสร็จจะเห็นสองตัวนี้ไหมฮะ เนี่ย install กับ uninstall นะฮะ สองตัวเนี้ย นี่ครับ ผมจะสามารถ uninstall ได้นะครับ เพราะผมเคย install ไปแล้ว ถ้าคุณยังไม่ก็กด install ไปเลยนะฮะ ผมก็ install ใหม่ก็ได้นะครับ ผมไม่ว่าไม่เป็นไรอยู่แล้ว ก็กด install ไปเลย รอครับ it look อ่าฮะ โอเค ก็จะบอกตามนี้ครับ เสร็จนะฮะ เสร็จแล้วไป Seeder เลยจ้ะ พอมาณจุดจุดนี้นะฮะ วิธีเดิมครับ แม่ Seeder root อ๋อ โอเคมาแล้ว มาทันเวลานะ แน่นอนครับ ปิดตัวนี้ มาเปิดตัวนี้ ตั้งค่า อ่า กดเปิด เรามาดู อ่า Minecraft กันดีกว่าฮะ ไหนว่า Minecraft ผม อ่า เดี๋ยวลองก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวปิดบอกเลยครับ ปิดเทอมนี้มีหนุกฮะ แต่ผมยังไม่ปิด เพราะพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ผมสอบ โอเคนะ หน้าวัน วันนี้นะ วันนี้ก็วันที่ อ่า วันที่อะไรวะ อ๋อ เก้า เก้า วันนี้ที่เก้าฮะ ผมอาจจะลงประมาณวันที่สิบแล้วนะฮะ โอเค ผมดองคลิปไว้ครับ เดี๋ยวนะเซิร์ฟผมก็ได้อะ เซิร์ฟนี้ยังไม่อะไรดีเลยนะฮะ ปิดเทอมนะครับ ผม อ๋อ อย่าบอกนะว่า เออ ช่างเถอะนะฮะ ช่างเถอะ ช่างเขาเถอะ เรามาทำอะไรก่อนก็ได้ดีกว่ามา คือแบบเอาสักเซิร์ฟก่อน ไม่สักเซิร์ฟสัก สักโลกนึง เอามา จะลองดูนะฮะ มาไงวะเนี่ย เอา เอา โอเค อืม ซึ่ง รู้สึกว่ามันยังกระตุกอยู่นะฮะ เพราะว่า เพราะว่า เอาไปไหนวะเนี่ย คือเครื่องผมเนี่ย มัน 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 มันตกรุ่นแล้ว เออ นะ โห นี่ขนาดยังพอใช้ได้นะ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ เออ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เอาไปดิ โอเค อย่างน้อยก็มุ่งสู่โลกกว้างได้ เออ มันก็ยังดีนะ ยังดีอยู่ อ่า เพราะว่าผมไปเริ่มโหลดเกมไง มันเลยความจำมันเยอะ มันก็เลยกระตุกนะฮะ เอาลงสิ ลงสิครับ แหม อ่า จากการบั๊กของแสงสว่างนะครับ โอ้ มาแล้ว โอเค เล่นไปสักพักก็มันจะดีเองนะฮะ โอเค ผมสรุปจ้ะ อ่า ปรับไปก่อนตรงนี้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แก้ไขอย่างนี้นะฮะ โอเค อ่า ปิดเทอมนี้ผมไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ อาจจะลงคลิปช้าเข้าไปใหญ่นะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ